อยากเป็นนายหน้าอสังหาที่ประสบความสำเร็จทำยังไง ในประเทศเราอ่ะมีนายหน้าอสังหาเกิดขึ้นเยอะมาก แต่มีเพียงจำนวนน้อยนิดที่ไปต่อได้ สวัสดีค่ะครูจีน่าค่ะ คนไทยที่ทำอสังหาจริงๆอ่ะน้อยมากที่จะประสบความสำเร็จ คุณจะต้องทำยังไง คุณถึงจะเติบโต คุณจะต้องทำยังไง คุณถึงจะมีรายได้หลักแสนภายในสามเดือนหรือหกเดือนถ้าคุณลงมาทำจริงๆแล้วสามเดือนคุณได้เงินแสนมันจะเป็นกำลังใจให้คุณไปต่อ เพราะฉะนั้นกำลังใจเนี้ยสำคัญมาก คุณจะต้องเห็นเงินแสนภายในสามเดือน หรือเงินหมื่นทุกๆเดือนนั่นน่ะพอที่จะเห็นกระแสเงินสดแล้วนั่นจะทำให้คุณมีกำลังใจ เพราะฉะนั้นคุณต้องเล่นให้ถูกวิธีเพื่อที่คุณจะได้มีแรงไปต่ออย่าหวังว่าเอาบ้านราคาสิบล้านมาไว้ในพอร์ตตัวเองสิบหลังแล้วฉันจะต้องขายได้ทุกหลังทุกเดือนมันเป็นไปไม่ได้คุณจะต้องกระจายความเสี่ยงให้เป็นกระจายโอกาสที่จะนำเงินสดเข้าสู่กระเป๋าของคุณให้เป็นถ้าคุณทำไม่เป็นคุณก็จะเติบโตยากมากบนเส้นทางนี้จริงๆเส้นทางนี้มันเติบโตได้ง่ายมากธุรกิจนี้มันโตได้ง่ายมากและทำเงินได้ง่ายมากถ้าคุณรู้ว่าคุณจะต้อง ทำแบบไหนถ้าคุณรู้ว่าคุณจะต้องเดินเส้นทางไหนถ้าคุณรู้วิธีที่คุณจะดึงกระแสเงินสดเข้ากระเป๋าคุณได้ทุกเดือนนั่นน่ะมันคือ กำลังใจที่จะให้คุณเดินต่อถ้าคุณรู้วิธีที่คุณจะทำพอร์ตระยะสั้นระยะกลางระยะยาวคุณต้องรู้ของพวกนี้ถ้าคุณรู้ของพวกนี้คุณจะทำมันแบบโคตรมีความสุขทำไมจะไม่มีความสุขถ้าคุณมีรายได้เข้ามาทุกเดือนและบางเดือนมีโบนัสอันยิ่งใหญ่หลายแสน มีเคสที่รอปิดทุกๆเดือนขายรอขายอยู่ทุกๆเดือนคุณอยากมีโอกาสแบบนี้คุณต้องศึกษามันให้จริงจังวันนี้เล่าจากประสบการณ์ตัวเองคุณจะต้องโตคุณจะต้องยิ่งใหญ่ในธุรกิจนี้รู้ไหมว่าต่างชาติที่เขามาทำธุรกิจอสังหาเขามีรายได้เป็นสิบ สิบล้านต่อเดือนนะ แล้วทำไมต่างชาติถึงมาทำได้ทำไมเราเป็นคนไทยเราเป็นเจ้าของพื้นที่เราเป็นเจ้าของภาษาเราไม่มีความสามารถที่จะสู้เขาได้จริงๆเราสู้เขาได้ทุกอย่างถ้าเรารู้วิธีดังนั้นศึกษาเรียนรู้หาวิธีคุณทำได้คุณต้องทำได้มากกว่าต่างชาติที่มาทำอยู่ในประเทศไทยเราคุณ